ดวงชะตารายวันวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการชาร์จพลังใจและการจัดการเรื่องภายใน ดาวจันทร์หรืออารมณ์ ที่เข้มแข็งส่งผลให้คุณรู้สึกอ่อนไหวกับเรื่องครอบครัวเป็นพิเศษ อาจมีโอกาสได้กลับไปทบทวนแผนงานเก่าๆ หรือสะสางปัญหาที่ค้างคาใจ การกระทำใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชา ซึ่งเป็นอิทธิพลของดาวอาทิตย์ จะต้องใช้ความนอบน้อมและความเข้าใจสูง แม้ภายนอกจะดูนิ่ง แต่ภายในอาจมีความคิดสร้างสรรค์ที่รอการนำเสนอ การงาน การงานในวันนี้อาจไม่หวือหวา แต่เน้นความมั่นคง และการจัดการเอกสารที่ค้างคา การประสานงานกับทีมอาจต้องใช้ศิลปะในการพูดสูง เพราะคนรอบข้างมีอารมณ์อ่อนไหวได้ง่าย ไอเดียความคิดสร้างสรรค์มีเข้ามา แต่อาจยังไม่เหมาะที่จะนำเสนอในวันนี้ ควรเก็บไว้ปรับปรุงให้คมชัดก่อน การสอบสัมภาษณ์มีเกณฑ์ดี หากเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนหรือการดูแล สำหรับโอกาสในงานเสริม อาจมาจากคนในครอบครัวหรือเพื่อนเก่าแนะนำ การเงิน รายรับยังคงทรงตัว ไม่ได้มีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามา แต่ก็ไม่ขัดสน รายจ่ายส่วนใหญ่จะหมดไปกับเรื่องของที่อยู่อาศัย การซ่อมแซม หรือการซื้อของเข้าบ้าน เพื่อความสุขทางใจ การเจรจาด้านการเงินหรือผลประโยชน์ ยังไม่ควรรีบร้อน ควรรอจังหวะที่ชัดเจนกว่านี้ การลงทุนควรเน้นแบบประคับประคอง หรือแบบระยะยาวมากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้น ความรัก คนโสด วันนี้อารมณ์เหงาอาจทำงานหนักเป็นพิเศษ มีโอกาสที่คนเก่าๆ หรือคนที่เคยรู้จัก จะวนกลับมาทักทาย แต่ยังไม่เห็นโอกาสในการเริ่มต้นที่จริงจัง คนมีคนคุย ความสัมพันธ์ยังเรื่อยๆ แต่ต้องระวังความน้อยใจ หากอีกฝ่ายไม่ตอบสนองอย่างที่คาดหวัง คนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจยังมีความไม่ชัดเจน ในความสัมพันธ์สูง คนมีคู่ เป็นวันที่ดีสำหรับการใช้เวลาร่วมกันที่บ้าน ทำอาหารทานกัน หรือพูดคุยถึงแผนอนาคตของครอบครัว ความสัมพันธ์ต้องการความอบอุ่นและการเอาใจใส่ หากมีปัญหากันก่อนหน้า วันนี้เป็นจังหวะดีที่จะปรับความเข้าใจ สุขภาพ กาย โดยรวมแข็งแรงดี แต่ต้องระวังโรคที่เกี่ยวกับช่องท้อง กระเพาะอาหาร หรือกรดไหลย้อน จากความเครียด หรือการทานอาหารไม่เป็นเวลา ใจ จิตใจอ่อนไหวสูง หวั่นไหวง่าย อาจมีอาการน้อยใจหรือคิดมากเรื่องเก่า ควรหาเวลาผ่อนคลายด้วยการฟังเพลง อ่านหนังสือ หรืออยู่กับธรรมชาติ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคหลักคือ อารมณ์ของตนเองและคนรอบข้าง ความใจร้อนหรือการตัดสินใจ โดยขาดความยั้งคิด ซึ่งขัดกับพลังของวันนี้ จะทำให้งานสะดุด และต้องระวังการสื่อสารที่ผิดพลาด เพราะการตีความไปเอง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน เน้นการทำงานเชิงรับมากกว่าเชิงรุก เคลียร์งานเก่าให้เสร็จสิ้น หากต้องนำเสนอไอเดียให้เน้นประโยชน์ที่ส่วนรวมจะได้รับ มากกว่าความโดดเด่นของตนเอง การงานจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด งดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อบำบัดความรู้สึก และหากต้องเจรจา ให้เตรียมข้อมูลสนับสนุนให้แน่นที่สุด ความรัก คนโสด อย่าเพิ่งรีบร้อนหาใครเพียงเพราะความเหงา คนมีคนคุย ใช้การกระทำที่แสดงถึงความห่วงใย เช่น การกอด การสัมผัส มากกว่าการคัดค้านด้วยคำพูด